มา ตรงนี้มาดูกันนะครับนะยี่ห้ออะไรนะใครรู้นะดูได้เลยนี่ของแท้ แน่นอนแต่เก็บไว้นานนะเรามาลุ้นกันดูว่าเก็บไว้นานแล้วถ่านมันจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัวนี้
ว่าอยู่
<laughs> นะพี่มาแกะพี่
ค่อยๆดูว่า เป็น
กระเซ็นหรือเปล่าดู มีดไหม มาลุ้นกันนะครับนี่มา
เยอะให้หลานๆไป เยอะแยะไปหมดแล้ว
<laughs>
เหลืออยู่10 กว่าเรือนมั้ง
ยังดีพี่โอเค ไม่มีคราบอะไรนะพี่นะ
ฮะ
ไม่มีคราบพี่
มันเก็บไว้ดีมันน่าจะนั่นน่ะ
จะโอเคพี่เอามาแกะเปลี่ยนกันเลย แต่รอบนี้ก็เดี๋ยวใส่ยางมาให้พี่หน่อยแล้วกันเนาะยางเก่าหมดสภาพแล้วล่ะ
อ่า
แต่ตัวนี้ก็แนะนำนะหาไม้กดไว้ก่อนนะครับติด ค่อยๆกดไว้เลยมันกดมันเด้งแล้วมันจะหาย
อืม โอ้มันละเอียดยิบเลย
62อ่ะพี่กี่ปีอ่ะนี่เขาเขียนไว้อ่ะ6 ปี
หนักว่า
<laughs> ไม่น่าจะเปลี่ยนกับผม6 ปีน่าจะเปลี่ยนกับพ่อมันนะ
เออ
เป็นผมกับพ่อสองอย่างอ่ะ6 ปีอ่ะ โอ้ยังดีนะ ไม่คายน้ำกรดออกมานะครับ เห็นไหม นี่ยี่ห้อนี้นะดีจริงนะนี่
ต้องเอาใช้บ่อยๆเนาะ
ยี่ห้อนี้ดีจริง ใช่พี่ไม่ถึงถ้ามันหมดปุ๊บแนะนำก็พี่ให้มาถอดถ่านก่อนก็ได้ครับไม่เสียหาย <coughs>
เอาดูอย่างอื่นได้ยัง
คืออะไรไม่เข้าใจ มาเอามาให้ข้างในก็ได้อยู่ดูให้
แล้วคุณซื้อของยัง
แกหน่อย <coughs> นี่เช็ดทำความสะอาดได้เลยนะเห็นไหมดูสิ ครับ มันเกิดจากความเก็บไว้นานนะครับมันจะมีชื้นมีอะไรนะเช็ดนะ
โอ้หลายสิบปีแล้วอย่างเงี้ย ตั้งกระทองยังไม่แพงเท่าไหร่
<laughs> ตอนนี้ทองไปเวอร์เป็นไปแล้วพี่ <laughs> ตอนนี้ไปแล้ว
โอ้โหตอนนั้นขึ้น อืม
<laughs> ชุดไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
พี่จีนแกะถอดหน้าไม่ได้พี่ตัวนี้มันต้องถอดกระจกได้ประมาณนี้ใส่ทามอย่างเดียวนะพี่เนาะประมาณนี้ ตอนแรกว่าจะเช็ดให้มันต้องถอดกระจกเช็ด
ถอดยากนะ
ลำบาก ต้องดันข้างหน้าออกมันจะลำบาก
เออ
เสี่ยงแตก
พี่ฟูหนูเอาเกาเหลาหมูตุ๋นกลับบ้าน อ่าแม่กินตับไหมน้องยู
อะไรนะ
แม่กินตับไหม
ไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ไม่ยากอะไร ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่เราก็ไม่รู้กินไม่กินไม่ใส่ไปเลยดีที่สุด
พี่ฟูให้น้องเอามาให้หนูหน่อยได้ไหม โอเค
พี่มีอัลบ้ามาเห็นไหมตัว limited ประเทศไทยเลยนะ
ฮะ
อัลบราน่ะตัว limited ประเทศไทยบริษัทเดียวกับไซโก้เลย
ไม่อยู่อย่างนี้เหรออ๋อนี่นะ
ใช่พี่ไงสวยไหมหน้าเหมือนซามูไรเลยได้ราคาถูกกว่าเยอะไม่ถึงหมื่น
เออ
ไม่ถึงหมื่นเฟี้ยวฟ้าว
โอ้ยที่รักมันเป็นแบบเพียวค่ะ ผ่านในนี่ไม่มีที่รัก
อะอะไร
ไอ อะไรอะไรกราฟกราฟอ่ะ
โนกราฟ
เออ
ตัวน้ำเงินนี่สวยนะ
สวยพี่มันจะเป็นเขา limited ไทยเขาเอามาจากทะเลอันดามันเขาออกแบบดีไซน์
พี่ไม่มีแต่รีสอร์ทมีแต่พวก
อ๋อ พี่ไม่ใช่เล่น auto
เออ
auto พี่ต้อง auto
เป็นแบบหมุนค่ะแม่น่าจะหมุนไม่ได้ใหญ่จัด
ยูก็หยอดน้ำหยอดโซเน็กไว้หน่อย ฉีดน้ำมันไปเลยอย่าไปทำ
โอ้ย ไม่ใช่นี่หว่าอยู่ฝั่งนี้ อยู่ข้างในค่ะที่รัก โซเน็ก ลบขาลบไป
อ่ะ ไอเรือนเก่าพี่ไปไหนใส่อยู่
ฮะ
ในการปกติพี่ใส่เรือนไหน
แดก
อืม
แดกมันนั่นดี
หนักมือดีนะ
มีไซโก้เคเนติกรุ่นแรกๆอะนะ
ครับ
ที่ใช้พลังงานไอ้เนี่ย
อืมพลังงานแสงนะพี่
อือตะกร้าคนขันเงินขันทองใช่ไหมแต่งงาน
อ๋อได้ได้ได้
ใช่ไหมแต่งงานหรืองานบวชงานบวชก็ใช้เนี่ย ใช่ไหมจ๊ะ งานบวชก็เหมือนใช้โปย
อ่าแต่ งานบวชเขาก็ใช้พวกนางอะไรอะนางฟ้าพวกอาบไง
เออ เออ นะบูรอก่อน
บุญนั่งก่อน
พี่ซ่อมขาแว่นหน่อยได้ไหม
เป็นยังไงครับคุณพี่
มันขามันหักคา
พี่มีน็อตมาไหมครับ
น็อตมันคาอยู่ในนี่เลย
ขออนุญาตดูนิดนึง
ครับ
ที่รักดูให้คุณพี่เขาหน่อย
เนี่ยมันหักคาไปแล้ว
อ่ะเป็นไง
อ๋อยูเจาะให้แกหน่อย
จอแล้วใส่น็อตใหม่ตรงไหน
มันสว่าง
อ๋อโอเคพี่เดี๋ยวเจาะให้แล้วพี่รอตรงคู่
พี่ พี่รอก่อนนะ
ครับได้ ไปร้านทอดเขาบอกจะส่งไปเข้ากรุงเทพเลย
อ๋อไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวเจาะให้พี่แป๊บเดียว
มาจะมาเราก็จะซื้อแว่นใหม่ใส่แล้ว
เจาะใส่น็อตก็โอเคพี่
มาไอเจาะให้
นี่มันเละมันชอบเด้ง
เออ เออบอล สมาร์ทวอทช์ยังสู้ของจีนไม่ได้เลยขายแพงด้วยไม่ไหว
<laughs> แล้วพี่จีนเอาไปกินหมดแล้วพี่สมาร์ทวอทอะ
เออที่จีนเอาไปกินหมด
หลักร้อยแม่งดำน้ำได้ด้วย <laughs> แต่มันก็แบตมันจะเสื่อมไปพี่มันก็ไล่กันไปแต่มันก็ราคามันถูกกว่าเยอะ
เออ ราคาถูกกว่าเยอะมาก
<laughs> มันเหมือนรถอะพี่มัน
เออ
ต่างกี่เท่าอ่ะ
ใช่มันต่างกันเยอะอ่ะ เราเห็นคนใส่หายแล้วเราซื้อมาต้องหมื่นกว่าหาย มันก็ยังบอกเลย
รับเข้าโทรออกได้เลยชอบตามว่า
เออเหมือนกันหมดเลยมันบอกลูกพี่เอาอย่างนี้ยใส่สบายทิ้งหายอย่างนั้นไหนอย่างนั้นโอ้โห
เออ ทิ้งได้เลยพังกับทิ้งต้องซ่อมได้เวลาอันนี้จอซ่อมทีเป็นพันเนี่ยเท่ากับซื้อเรือนใหม่ได้
ใช่พังทิ้งได้เลย ให้ปี2 ปีเหรอเราโอเคคุ้มนะ
คุ้มแล้วพี่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนโอ้ยปีหนึ่งของออกใหม่ตลอดพี่เมธ
เออ ใช่
เทคโนโลยีมันไว
ไอ้ตัวเกาะดูตัวเกาะตรงนี้หน่อยนะมันไม่อยู่นะ
มันไม่แน่นนะพี่
เออใช่มันไม่แน่
ได้
เอาไปกินหมดแล้วดีที่ไหน made in นะ
<coughs> สมัยก่อนไม่ได้นะ Made in Japan เอ้ย Made in China นี่เขาหาว่าโอ้ย
เออใช่
ของไม่มีคุณภาพ
เดี๋ยวนี้แม่ง
โอ้ย Japan
เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยดูดิทั้งหมดอ่ะ
<laughs>
จะไปนั่นไง
มือถือนี่ก็จีนตอนแรกโอ้โหมือถือจีนแดงไม่มีใครใช้เลยกลัวระบงกลัวระเบิด
ไม่มีใครใช้เนาะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้มือถือยี่ห้อจีนเต็มไปหมดเลยพี่เห็นไหมล่ะ
ทุกวันนี้แม่งมาตีตลาดด้วย
หมด เก็บเรียบ เขารู้ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เด็กก็ซื้อได้พี่ออกไวคนแก่ก็ซื้อได้ออกง่ายจอใหญ่ๆออกง่ายๆตึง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 
เครื่องไฟฟ้าเนี่ยโอ้เต็มหมดเลยเยอะอืม
ก็มันพอราคามันถูกกว่า10 เท่าก็ตามนั้นพี่อายุการใช้งาน
เออ
สมัยก่อนของญี่ปุ่นของเมืองนอก10 ปีเดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่ญี่ปุ่นจีนกับปีเดียว
อืม
แต่ราคาก็ถูกลงก็โอเค
ปีนึงไม่เกิน5 ปีผมว่า
<coughs> ตามราคา โอ้ยังเดินอยู่นะพี่นี่
นะ
เดินอยู่นะ พี่อย่าไปเขาเรียกนะอย่าไปดำอย่าไปแช่มากเอาไป
30 ปีมั้ง
ก็ยังเดินอยู่เว้ย เรียบร้อยเดินเห็นไหม
ของเก่าๆมันของเก่าๆมันจะแข็งแรงทนทานนะ
เดินเรียบร้อยใช่พี่สมัยก่อนเขาจะใช้วัสดุที่แบบ
เออวัสดุที่ว่ามันนั่นอ่ะ
ไอ้นี่เดี๋ยวนี้งานชุบเยอะพี่สมัยก่อนมันทองกับทองจริงเลทกับเลทจริงเงินกับเงินแท้
ดูไซโก้รุ่นเก่าๆอ่ะ
ไม่ใช่ผสม เรียบร้อย
อยู่ได้ยังไงไม่รู้ คุ้มใช้คุ้มมากสมัยก่อน